วันนี้ ครูจ๋าจะมารีวิว นี่ค่ะ ทุเรียนตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้สักกี่พู พูที่หนึ่ง ที่จริงอ่ะ มันน่าจะกินตั้งแต่เมื่อวาน ดูนะคะ อิชหนึ่ง อืมเสียดายอ่ะ มันก็ค่อนข้างสุกแล้วนะคะ ซื้อมาลูกเนี้ยสามร้อยบาท สองโอ้โห อุ๊ย ข้างในแข็งนะคะ กรึบกรึบ นิ้ว อืม พูที่สองนะคะ อู้ ต่อไปค่ะ สีเปลือกมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวาน ไม่ได้รีวิวตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ หนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง ว้าว นี่ แบบนี้คือสุกนะคะ ไม่เละค่ะ ไม่เละ นี่ค่ะ ใส่กล่องค่ะ ใส่กล่อง อันนี้หน่อยหนึ่ง เอาไว้ให้กระรอกที่บ้านเลี้ยงกระรอกด้วย ต่อไปค่ะ อืมเสียดาย <laughs> เมื่อวานไม่กิน เมื่อวานกินหมดไปพูหนึ่ง
ครีมอาบน้ำ
โอ้ย
ของ
ผิดพลาดทาง เทคนิคแป๊บนึงค่ะ
Carrot Oil Bath ค่ะ เพราะมี organic argan oil ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น
นิดนึงนิดนึง เมื่อวานกินเหลือ มีเสียงคนข้างๆพุดฟัดพุดฟัดได้กลิ่น อันนี้โดนลม เยอะ นี่นะคะ เสียดายอ่ะ เจ็บเจ็บ หนึ่ง สอง สาม ก็ยัง เหลือ นี่ค่ะ ถ้าเกิดโดนลมมันจะค่อนข้างจะเละๆ น้องเละหน่อยนึงอ่ะ เสียดาย โอเคค่ะ ได้แค่นี้ เสียดาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ